สวัสดีครับ เอ๋ พจนามโน channel นะครับอันนี้น้องโอพจนา
สวัสดีครับผม
ครับ เมื่อนี้เฮาสองคนสิเดินทางไป หาน้องโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเยี่ยมยามถามข่าวมื้อแลงนี่ มีการ ไลฟ์สดพร้อม
ไลฟ์สด
ครับ ไลฟ์สดหาพี่น้องแฟนเพลง ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ
ทั่วประเทศ
มามวนมาสื่นกัน เป็นมือที่สองเลยได้น้องโอ
ครับผม
ที่ไลฟ์สดกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ครับน้องเอน้องโอ ครับ มาพร้อมกับ ศิลปินอีกหลากหลายท่านนะครับ ไปเบิ่งว่ามีผู้ใดกันแน่ จักหน่อยกะฮอดกันครับ เดี๋ยวใกล้จะฮอด น้องโจแล้ว อากาศก็พอดีพอดีครับ นี่สิขอไปซ้อมก่อน
ลมว่อน
อ่า ลมวอยวอยคิดฮอดสู่ยืนให้ อยู่บ่เศร้า
<laughs>
<laughs> ไปซ้อมก่อนครับ อัน มื้อแลงจังมวนจังข่าว จังดีดจังดองกันว่ามีก่อนใดแน่มีเพลงใดแน่ไอเอสิร้องสิล่ำให้ฟังแบบใดแน่ไอโอสิร้องก่อนใดแน่ จังไปพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวตามไปครับ ไปพ้อน้องโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงขับรถดีๆซ้อ
ก็ดีดีอยู่แล้วครับรถ
<laughs>
รถอะดีแต่คนบ่เท่าไหร่
ตามไปครับพี่น้องครับ ครับเข้ามาแล้วครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับพี่น้องเด้อ อันนี้ฮอด อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะครับ เข้ากับสิเลี้ยวขวาเนาะน้องโอ
ครับ
ขวาเข้าไป ครับเลี้ยวขวา ครับ ฮอดบ้านเพิ่นแล้ว อาณาจักรเพิ่นนะครับ มื้อแลงเขาก็สิไลฟ์สดอยู่นี่ครับ เขาก็สิไลฟ์สดอยู่นี่ เพิ่นเป็นสตูเป็นนั่น อันนี้เพิ่นเนาะ ครับ มองไลฟ์สดเพิ่น ฮอดแล้ว ครับ ฮอดอาณาจักรเพิ่นแล้วครับ เดี๋ยวจังสิหาเจ้าของเพิ่นไว้อยู่ไส เนาะครับเนาะ รอ
ท้ายได้เบิดเลยครับ
ครับ
สัมผัสผู้ใดได้เบิดเลยสวีดัสครับสวัสดีครับ
อัน อันนี้พี่น้องครับ สวัสดีครับอีกท่านหนึ่ง
ครับ
อันนี้น้องชายผมมาแล้วครับน้องโจผมมายามกัน
ครับ
คิดฮอดเพราะเมื่อคืนน้องชายผมนอนเดึก นอนเดึกแห้งฝนตกมาหลังครับ
ผม ประมาณหกโมง
อืม
หกโมงยี่สิบสามสิบเนี่ยแหละช่วงฝนตกผมนอนเกือบเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
แม่น
พอยินตาเราแดง
ครับ
อ่าเป็นจังไดก็สร้างกันบ่บ่แดงแต่ตาทั้งเงินก็แดง
สาธุสาธุ
อ่าทั้งเท่าทั้ง <laughs>
บ่สำคัญมันการคิดงานมากกว่า
เนาะ
เฮ็ดไลฟ์สดมันเมื่อยไหม
เออ
มันเมื่อยมันมันซ้ำเปิดวงแต่ละเทื่อเลยเด้
ทำซ้ำๆใหญ่เปิดวง
ซ้ำซ้อมใหญ่เพราะว่าอีหยังต่างๆมันโชว์ใหม่ปรับใหม่เพลงใหม่อีหยังใหม่เบิดแต่ละไลฟ์เลย
ครับ แต่แต่แต่แฟนแฟนคลับ เอฟ ซี เขาเพิ่นมีความสุขหลายเพิ่นเม่นมาว่าโอ้เมืองบางบด
ในเมืองอยู่บ่อ้ายได้ปะเข้าไปได้เข้าไปเมืองบ่
คึกคัก ไอ้เขาไปมื้อคืนน้องบอกว่าไอ้เขาไอ้ก็เข้าไป
โอ
นั่งอยู่น้ำน้ำเปเล่
้ โอ้
ไปเบิ่งมื้อคืน
นอนอยู่กันกับอ้ายข้างใน
ไฟงามแฟนแฟนคลับ เอฟ ซี ว่า
โอ้เมืองยืนบ่
อ่า
เออ
ว่าเพิ่นว่าโอ้คือเฮ็ดดีแท้ก็เลยว่าเออการันตีเนาะอันคุณโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอดหนุ่มเฮาเพิ่นเฮ็ดหยังเล่นบ่เป็นเพื่อเพื่อแฟนคลับเขาซั่นเพิ่นสิเมตตาเฮาเนาะเพิ่นเบิ่งหลาย
มันต้องมีการเปลี่ยนเปลี่ยนการแสดงเปลี่ยนรูปแบบการแสดงให้ว่าบัตรร้อยสี่สิบเก้าบาทตกมื้อละเจ็ดสิบกว่าบาทนึงแม่เอาคุ้ม
ครับ <laughs> คุ้ม
คุ้ม
ได้ฮอดงัว
แม่นครับนี่มือแรงนี่หมู่อ้ายมานี่พี่เอพี่โอนะครับพี่เปเล่มาแล้วก็
ครับ
พอลุงฟ้ากำลังเดินทางมา
ครับ
นะครับให้ว่าคุ้มเกินคุ้มมือแรงนี่เมืองแต่ศิลปินครับพอแห้งบ่พออีกรุ่นงัว
งัวอีก
ทองคำ
ทองคำ
แล้วก็เงินสดอีก
เงินสดอีก
กาแฟเสด็จสิบ
กาแฟเสด็จ
ครับเสื้อสาวน้อยอีกสิบตัวยากระใสอย่าไปลงไอ้ที่สายอีกอย่างละสิบ
โอ้ สุดยอดอีหลีเพราะว่าคือนี่นี่คือคนบอดหนุ่มไฟแห้งที่น้องโจเป็นคนที่จริงใจครับแฟนคลับจริงใจครับ
ครับ
เอฟ ซีจริงใจครับ
อ่า มาหอดมาถึงครับพี่น้องมาหอดมาถึงแล้ว
ศิลปินอ้ายไส้ ทุกคน ฮอดมาถึง
ครับ
น้องชายผู้แสนดีผู้รูปหล่อ
ครับ มานี่ครับ ครับ ครับครับอันนี้เอพจนามโน channel สิบอกแฟนคลับว่าอ้ายเอมาฮอดแล้วเด้อมา
มา
ครับ
ฮอดน้องแล้วบัดนี้ก็สินั่งคุยกันแบบ
ครับ
ครับ
พี่แบบน้องสำหรับอัน อี พี นี้ก็จะบอกว่ามายามน้องแล้ว แล้ว อี พี หน้าเฮาก็สิไปซ้อม
แม่นครับ
เออเฮาก็สิ
จักหน่อยจักหน่อย
แม่นครับแม่น
ไปซ้อม
จักหน่อย
ครับ
เออเฮาจักหน่อยเฮาก็สิไปซ้อม
แต่มึงเรายอดวิวหลายเด้มาบ้านสาวน้อย
โอ้สุดยอดคนตามเฮายังว่าอ้ายว่าอ้ายอันบอกบอกกันอยู่เฮือนแล้ววันนี้ผมจะ
พิมพ์ข่าวเราก็เขียนหัวข้อมาบ้านสาวน้อยเขียนบ้านสาวน้อยเป็นแพงแล้วก็
อ่า ครับ
ไปคุยยายแหลมยายจื้นแหน่มันสัมผัสยายแหลมยายจื้น
อ่า แม่นแม่น
ครับ
อ่ะบัดนี้เอาตามเอาตามสบายพี่น้องเด้อบัดนี้เดี๋ยวสิถ่ายช็อตต่อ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 ไปให้
ครับ เดี๋ยวกำลังสั่งแนวแนวอยู่แนวกิน
ครับ
ครับจัดมาฮอดบ้านแพงจะบ่ได้กินแก้วฮอดบ้านแพงก็สัมมาบ่ฮอดเด้
ครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นกำลังสั่งแนวแซ่บๆมาให้กิน
ครับ
หน้าเจ้าก็ฮอดอีพอรถโอ้จะมันเว้าคือกันยามเว้ากับบ้านพ่อใหญ่สงกรานต์เว้าเด้คือคัก
จ้ะ
เริ่มคือเล่าเข้าไปเรื่อยๆแล้ว
คือเนี่ย บ่แม่นเด้ออ้ายเบิ่งมาผู้เจ้าสามสี่คนนี่ที่
เริ่มคือเล่าเข้าไปเรื่อย
เออ
เป็นเอก
อ่าโจเออ
เป็นในสายเลือด
อ่าที่ผู้ใหญ่บ้านนี่กันแต่ผู้นี้คือกว่าหมู่การเว้ากันเฮาที่คือเด้
ๆแม่นบ่
อืม
ประกาศนี่จังซี่ไปนั่งแตะกี้ไปลำกันเนาะ
เอาอีพอเราอันนั้นอยู่แล้วสุดยอด
ถ้าเรารับงานเนาะพ่อใหญ่การเนาะ
เรารับงานให้ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยพุ่นล่ะ
แม่น ไป
อืม
บ่มีการ
เละ
อืม
พ่อเด้อประกาศ
เออ
สุดยอด
เด้อ
ทุกคณะหมอลำก็ทุกคณะศิลปินก็โอ้ยกูฮู้จักเราเบิดล่ะทั่วประเทศ
พ่อเจ้าสิมาบ่นี่มื้อแลงมาเฝ้า
เนาะ เราสุดยอดดี
ครับ
ตารับเงิน
เลยพอเฮา
สายปานล่องย่านยาวไล่เล่ายาว
ตั้งแต่ อืม ยาว
อืม
แล้วก็บัดนี้บัดมี
พักผ่อนหน่อย
อ่าน้องได้
รีบพันกัน
ตาแดงท่านพักผ่อนหน่อยท่าน
มาสานต่อบัดนี้สุดยอด
ครับ
ไอ้ไอ้เห็นน้องเฮ็ดงาน
ผมบ่ได้ตั้งมาใจบ่ได้ตั้งใจมาโดยโดยระบบเด้
ไอ้ ครับ
เข้าใจอยู่ว่าใส่แล้วแต่ว่าผมเป็นลูกชายหลา
อืม
ครับ
ครับส่วนมากคือ ไปทางโรงเรียนเพราะไปโรงเรียนไปบ่บ่ฮู้นะ บ่ได้มาตั้งใจเป็นหัวหน้าโดยอัตมันมาโดยอัตโนมัติเลย
เออ
เออ
ครับก็มีอ้ายมีชายผู้เขาเจ้าก็เฮ็ดอิหยังไปแต่ว่าคือเฮามาแล้วมัน
ครับ
ผู้เฮ็ดมาก่อน
มันก็มีช่วงหนึ่งของจังหวะสาวน้อยแพงที่ใช้คำว่าศิลปินเนาะมันมีขาขึ้นขาลงเนาะ
แม่นแม่น
ครับแต่ว่าช่วงที่ช่วงลงผมก็ต้องดีดตัวไปเมืองนอกพอไปเมืองนอก
ครับ
ไปหาเงินอยู่เมืองนอกได้เงินมาก็ต้องมามาบริหารต่อ
อืม
มาลุยต่อ
นั่นแหละ
นะครับก็จนมี
สุดยอดแหละ
ก็ถือว่าเฮามาสานงานต่อก่องานใหม่จากจากพ่อจากแม่
อืม
หรือนะครับนำอ้ายนำชายก็เฮ็ดนำกัน
เพิ่นสร้างไว้ท่าเฮามาสานต่อเพิ่น
ครับแล้วก็เฮามามา
อ่าพอการมาเฮ็ดไว้ท่าแล้ว
มาลุยต่อแล้วก็มาซื้อที่พ่อกันล่ะพาพาพากันซื้อแต่ก็เงินเฮานี่ล่ะ
อืม
บ้านโดม ตอนนี้เป็นเป็นไร่นาซื่อแม่นครับเงินเบิด
โดมใหญ่ อลังการ
สิบ
อาณาจักรเฮานี่
สิบไร่สองงาน
ไอ้เคยไปแต่อั่น
สิเอ่อยาวไปหมดเลย
ครับยาวฮอดฮอดอาณาจักรแม่น
สิบไร่สองงาน อันทางหน้าก็ได้ข่าวว่าน้องซื้อแล้วแม่นบ่น้องทั้ง
แม่นครับตรงตรงนี้นี่แหละครับอันตรงนี้มันเฮานี่มันหาไร่ซื้อที่หาไร่
นี่บอกตรงนี้ดิ ของโคน
อ่ะอันวิ่งนี่
เราไปซื้อมองมอง
อ๋อ
มองภูเขาเนี่ย
มองพวกเขาอีก
มองเขาไปนี่เพราะว่าเขาเจ้าหาดินบ่ทันก็เลยได้เอ้าบ่เป็นหยังมันหน้าฝนแล้วก็เลยปลูกเขาก่อนปลูกเขาแล้วเฮาจะมาถมก็จังว่ากัน
อ่ะให้เพิ่นปลูกเออ ถมใหม่
เกี่ยวเขาแล้วยังถมไหม
แม่นครับ
เออ
เขาเอาเขาออก
ครับ
อาณาจักรเฮาก็คักเด้นี่อลังการ
นี่แหละอยู่นอกที่มันดี
อ้ายทายมาตั้งแต่ทางหน้าเด้ฮอดแล้วเด้อครับอาณาจักร
ก็ ถือว่ากำลังปรับปรุงแม่อ้ายก็บ่ทันได้ยิ่งใหญ่ปานใดดอกก็กำลังปรับปรุงกำลังอีกนั้นก็สิสร้างมึงมึงเทปูนเพิ่งรถเพิ่งหยังนี่ก็เทกำลังเฮ็ดเดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้อยู่ได้เซาเด้ บ่ต้องถามดอกหาเงินเก็บเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันลงมาหม้องนี้แม้กระทั่งปูนเทปูนเทปูนก็เฮ็ดมาเรื่อยๆแล้วก็เฮ็ดกันสาด
ครับ หมดบ่น้อย
นี่ก็เหมือนแปรล้านกันสาดโดมซื่อนี่
เออ
นี่เขาก็เร่งสนาจะแล้วมื้อนี้คุ้มอีกฝั่งนึงนี่
ครับ
ครับเฮ็ดโดมโดมเกือบๆสามล้าน
โดม อืม
เฮ็ดโดมเสร็จก็บ่แล้วคือเขาก็ต้องมาเฮ็ดกันสาดนี่เห็นว่าฝนตกมา
ฝนสาด
วางวาง สองสาม ไร่มัน
ฝนสาด
เออ
ถือฝนบ่นี่ไล่ไปอยู่ซื่อได้แล่นหลบกันเลยฝนมันสาดไหมครับ
เออ
เออกลายเป็นแม่นครับก็
มาแล้ว
อันนี้ไปเห็น
เลยแฟนคลับก็เลยว่าเจ้าคือบ่เฮ็ดกันสาดแน่อันนั้นอันนี้บัดนี้โอ้ย
เออ ก็เลยเฮ็ดอีก
เก้าแสนกว่าบาทประมูลไปที่แรกก็เลยได้เซฟลงอีกจักหน่อยสร้างผู้นึงแล้วมาเฮ็ดใหม่อีกกันสร้างประมาณ
เอ้ย สิแล้วบ่ล่ะเก้าแสนกว่าเขาว่า
กับนี่แหละครับฝั่งนึงน่าจะแล้วเราเหลือข้างหลังอีกก็อ้อมข้างๆมันเดี๋ยวนี้แม่นตกก็บ่ยากแล้วเฮาบ่หยุดคือเล่นได้ปกติซำในสตูเลย
บ่ได้สาดแล้วว่าต่อฝน
แม่นครับบ่ได้สาดบ่ได้แล้ว
บ่ได้สาดแล้ว
ตัดบ่ได้
แม่นครับแล้วก็ทั้งสิเฮ็ดห้องพักยาวอีกบัดนี้ห้องพักของ
เออหาตอน
ทีมงาน
ทีมงานอนาคตต่อไป
แม่นครับเฮ็ดไว้แล้วห้องยันอาคารนึงอยู่หั่นน่ะ
ข้างหลัง แม่นแม่นไอ้
ก็บ่ได้ห้องบ่ได้ดอกสิบครับประมาณสิบ สิบสองห้องสิบห้องอยู่นี่ยายแหลมยายจึงก็อยู่คนละห้อง
อืม
เราไม่อยู่นี่เลยบ่
คนละห้องทีมงานแม่นครับ
นักดนตรีนักดนตรีเฮาก็อยู่หั่น
นักดนตรีก็พักอยู่นี่บางคนก็พักอยู่นี่เสร็จแล้วไล่เขาเจ้าก็เมียหาลูกหาหาเต้าเขาเจ้าก็ประมาณจัก สองสามมื้อ
ขึ้นมา
อืม
พอมัน
ซ้อมใหม่
มันประมาณแปดเก้ามื้อเท่านั้น
ขึ้นมาซ้อมใหม่
ครับ
เริ่มเริ่มมาอีก
แล้วก็แม่นครับแล้วก็มาซ้อมใหม่แล้วแต่ละไร่มันซ้ำเปิดวงใหม่
ยากคักเด้
เพลงใหม่เบิดเลยครับแกะใหม่เบิดตรงนี้ที่มันคิดงานตัวนี้
เพลงใหม่ เล่น เล่นวงเขายังเล่นเพลงเก่าเด้ไปทั้ง
อืม
แม่นครับโอ้ยเปิดวง
ปี
ปีละเทื่อ
เบิดปีปีละเทื่อเหลือเหลือแก่อยู่ประมาณสงกรานต์ปีใหม่แค่นั้น
ซ้อมเดียว
แมนแมนแมน
ที่เปลี่ยนโชว์ใหม่แค่ประมาณครับ
เพิ่มเติมเพิ่มเติม
อันนี้อันนี้ทุกแปดมื้อ
แก้ทุกไลฟ์
อันนี้คือแก้ทุกไหลแล้วเพลงใหม่ทุกไหล คอนเทนต์ใหม่ทุกไหลคอนเทนต์นี่คือว่า
เออ
เอาพี่น้องครับฮอดบ้าน
มือบางบทมันบ่
เออ
ฮอดซ่อมเดี๋ยวอีพีหน้าพ้อกันใหม่
อันหนาจะสิเป็นหยังมาเนี่ย
แม่นครับแล้วก็เป็นเกมโชว์แล้วก็เป็นนักเรียนแล้วอันนั้นอันนี้คิดหาพี่น้อง
ครับมันสิหลายเวลาโดนมันสิโดนโพด ครับครับขอบคุณหลายๆครับผม
นี่แหละครับพี่น้อง
หลายอย่างหลายแนว
คือผู้บริหารหนุ่มไฟแห้ง
เดี๋ยวจะสิไล่ช่องใหญ่น้ำเด้บ่เนี่ยเดี๋ยวคุยกันมั่วไอ้ช่องแล้วก็จะทักเอาทักทายแฟนครับ
ครับ จ้ะ อ่ะ เอาเอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวอ่าเขาจะไปพอกันอยู่ในช่วงอ่าช่วงซ้อมแล้วล่ะเนาะเขาไปพอกันช่วงซ้อมเอา
ครับ
อี พี นี้เอาไปซ้ำนี่กันละกันพี่น้องผมมายามน้องชายผมละกะมาแสดงความยินดีอ่าที่แฟนแฟนหอมแฟนนิยมสมพรแล้วเขาก็เลยสานต่องานของอีพอเฮา
ติดตามเยอะแยะ
คือว่ายูทูบเบอร์ไอ้ปล่อยไฟบ่
ฮะ
แนะนำ
แม่น
เฮ็ด YouTube
เออ
ตะกี้ไอ้บ่เฮ็ด ไอ้เป็นคนแบบนี้ไอ้ผู้นั้นบอกเฮ็ดผู้นี้
สิไอ้ปล่อยไฟนั่นบ่นี่
อ่ะปล่อยฝ่ายไอ้ต้องเฮ็ดว่าแต่มันครูไอ้อ่ะปล่อยฝ่ายว่า
ไปถามไอ้ปล่อยไฟเด้อบ่แม่นสิทธิ์เด้อบ่แม่นสิทธิ์แต่ว่าไอ้ปล่อยไฟผู้ใดผู้แนะนำ
ปล่อยฝ่าย
บ่ไปถามไอ้ปล่อยไฟเด้อบัดนี้
บ่บ่ได้แนะนำถาม
เออ
YouTube
ไวไฟต่อบัดนี้
ว่า
เออว่า
เอ๊ะ
ออกมาแต่ไสว่าจังซี่
โจหนุ่มโจ
เออ โจ้ว่ะ
แม่นครับ
เอาชิดเอกว่าซั่นน่ะเอ้ยอาจารย์เอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวมาฮอดหมอนวานเดี๋ยวจัดให้เลย
ครับ ครับผมเด้อหล่ะเด้อไอ้
ครับ ครับ
ฝากเด้อฝากอ่ะ เอฟซีของ
เฮาก็บ่ได้เก่งดอกแต่ว่าหมายถึงว่าคือมาฮู้มันมันมาสายนี้แล้วนะ
ฮะ
มันมาสายนี้แล้วตอนนี้ลูกทีมก็ก็ถือว่า
ฮะ
รายได้ส่วนหนึ่งก็มาจาก YouTube
เออ
อ่าเขาอยู่ได้ก็เพราะมี
อืม
YouTube
ฮะ
ช่องลำเพลิน Official ตระกูลลำเพลิน Official นี่แอนอรดีแม่ย่ายแหลมย่ายเจอเนี่ยนี่ คือเต็มไปหมดลงท้ายด้วยลำเพลิน
เต็มหมด
Official ที่ผมดูแลอยู่ในจุดนี้
อัน ฝากฝากช่องหน่อยๆของอ้ายเด้อ
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวยังคุยกัน
เออเออไป
ถือว่ามันวันหนึ่งมาจะเป็นรายได้
ครับ ครับ
รายได้สำหรับในในส่วนหนึ่งมีลำซ้ำมันไม่มีรายได้ว่าว่ามันเป็นพื้นที่ของเราที่จะ
ครับ
มันเป็นบ้านเรามันเป็นพื้นที่ของเรามันเป็นตัวตนของเราที่เราต้องนำเสนอให้คนในเมืองเข้ามายูทูบเบอร์
เงื่อนเฮา ครับ อืม
ให้คนเมืองแล้วพ่อคนเมืองซุมื้อดังได้บ่ต้องไปตรงๆคือบ่ต้องไป
อะไร
เข้ามาง้อบริษัท
ใหญ่ อืมใหญ่ๆ
ครับบริษัทเพิ่นก็ดีอยู่ครับบริษัทเพิ่นก็ดีเพิ่นนี่แต่ว่าคือพูดถึงว่าเราสร้างด้วยตัวของเราเองจังมวยมีต้นทุนอยู่แล้วไม่ยาก ครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับบ่ยากครับ
นี่ ตั้ง
ไม่ยากไม่ยาก
ไอ้ไอ้ฝากได้เด้อล่ะเด้อ
ครับไอ้ปล่อยไฟกับพี่ไม้ไปหาผมมือหนึงเต็มๆ
ว่า
ตามเราเลย เอาโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเตรียมอาหารก่อนนุ่มโจ
ครับครับ ครับผมครับนุ่มโจ
ครับอันนี้ไอ้พักแยกกับเอี่ยแบ่งกันเอาเด้อนี่สองห้องนี่
จ้ะ ฮะบ่ยาก
ห้อง A ห้อง B
ครับครับ
เปิดแอร์ทาแล้ว
บ่ยากครับแม่บ่ยากเอา
สบายสบาย
อี พี นี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องไว้ อี พี หน้าเขาจะไปต่อต่อทางในทางในกัน
มันซ่อม
อันนี้มาถามข่าวถามข้าวขอบคุณน้องโจขอบคุณ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ช่องยังก่อนนี่ช่องยังก่อน
อ่ามโน channel
เหมือนคือคือบ่เอาเอพจนาโอพจนาเอียงคือคือเป็น
อ่ะ ก็เอเอพจนาล่ะแต่
เอพจนามโน channel
มโน channel
อ๋อแต่ว่ามีเอพจนาก่อนอยู่แม่นบ่
เออเว้า แมนแมนมีอยู่
อ่าโอเค
มีอยู่ก็เว้าไปเรื่อยๆนะมโนคิดไปเองเว้าไปเองว่าสิได้เมียนางงาม
มโนอ๋ออ่า
แน่
อีหยังไว้สินะ
เอออ๋อ โอ้โอ้
โอ้ย
เป็นการมโน
มโน
ฝากฝากน้องน้องนะส่องน้องนะ
เออเออเออ
อ่ะช่องชาญชัยตรง
แล้วฉันใจจะตรง
เออชาญชัยจตุรงค์
โอ้ยฉันใจตรงมันเนี่ย
เฮ็ดเอียงทายอย่างลงบ่
ถ่ายแล้วกำลังเริ่มถ่ายแล้ว
กำลังเริ่ม
กำลังเริ่ม
อืม
ถ้าคุณไม่ทำวันนี้คุณจะทำวันไหน
เฮ็ด อ่ากำลังเริ่มถ่ายแล้ว
อืมแม่นนี่เห็นป่ะ
อ่ะมันต้องใส่เวลาสาวน้อยแพงกลัวจะมาหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นคนติดตามในวันนี้แ
เนี่ยน้องบอกไอ้มา
อืม
ต่ก่อนเขาว่านุโจบ้า
อืม
เอียงวะกระไทย
เออ
โอ้ยกินเขาซื้อกระไทยนู่นนั่นนี่กระไทยเขาเน่าเดี๋ยวตอนได้นางขี่เขาว่า
เออเออ
ลังเทียเขาว่าผมเป็นบ้า
เออ
เออ
ผมเป็นบ้า
ไอ้บอกน้องอะไรกันเริ่มนั่นแหละนำแล้ว
เออ
ครับ
เดี๋ยวนี้
เออ
ลังเทียเขาว่าผมเป็นบ้าเอาไปมาทุกวันนี้เป็นไง
แม่น
มันก็เหมือน ร่มชูชีพมันก็เหมือน ถังแก๊สแต่ตอนนี้มันได้ใช้ไง
อ่าอ่า
อืม
อ่าแต่ก่อนแต่กี่คนมองอาจจะว่าบ่ได้ใช้ประโยชน์แต่ว่าเราเราเรามองว่าสักวันหนึ่งผมต้องทำ YouTube ให้มันยิ่งใหญ่
อืม
YouTube ช่องสาวน้อยแพงผมสั่งมากไงศูนย์คนติดตาม
อืม
ผมไปฉลองแสนคนติดตามอยู่ทั้งห้าน หมอลำคณะอื่นยังไม่รู้เรื่องเลยเอียงวะเอียงว่า YouTube เอียงว่าไปฉลองเอียงบ้าไปหรือเปล่า
เออ
ผมไปจุดพลุจุดอย่างนี้คือจะทำให้มันยิ่งใหญ่ไง
เออ
หนึ่งแสนคนติดตามฉลองสามแสนคนติดตาม ฉลองห้าแสนคนติดตามหลังจากนั้นก็คือเป็นล้านเลย นะครับก็เลย ก็เลยมาถึงจุดนี้เพราะมาถึงจุดนี้ปุ๊บอ่ะ มันก็ถือว่า เป็นรายได้ในส่วนหนึ่งที่ที่เลี้ยงชีพเลี้ยงทีมงาน
อืม
นะครับท่านหมอลำหยุด
ครับ ครับ
ถ้าพูดได้เต็มปากว่าเฮาก็มีเส้นทางหนึ่ง
ครับ
ที่จะทำมาหากินด้วยการทำ YouTube
YouTube แม่นครับ
อ่า ครับแล้ว มันง่ายสำหรับเราหรือว่าเป็นงานเหมาะสำหรับเราหรือเราอาจจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ก็ว่าได้
อืม
ครับว่าได้เก่งหรอกครับแต่ว่าคือบ่ฮู้นะ เออมันก็เหมือนลูกทีมตอนนี้ลูกทีมเกาะกลุ่มกัน
อืม
คือแนะนำซ้ำโรงเรียนสอนเหรออยู่นี่
โรงเรียนสอนเอาสิ
แม่นครับ
สาธุคันเอได้อ่าคนที่ตามหนึ่งแสนไอ้สิมา ล่องฉลองอยู่นี่ไอ้สิมาฉลอง
ไม่มีปัญหา ไอ้ปล่อยไฟจาก แปดหมื่นแปดพัน คนติดตาม
อืมน่าเห็นบ่
ถามเราเลยจาก แปดหมื่นแปดพัน คนติดตาม
อืม
ครับ
เนาะนี่แหละ
แต่ว่าเฮากะสำหรับที่เป็นโค้ชเนาะ
อืม
ลงสนามแมนมูไอเอง
แม่น
เฮากะถ้าการทำ YouTube พูดถึงยากไหม มันก็ยากพูดถึงว่าง่ายไหมมันก็ง่าย คำว่ายากอย่างว่าที่คนคนทำบ่เป็น
อืม
แต่ว่าฐานได้เกิดการเรียนรู้หรือมีโค้ชแนะนำอ้าวอีหยังวะมันบ่ได้ยากเลย
ครับ แม่นเลย
อืม
โอ้ยทำง่ายแล้วก็
เนาะ
ไม่ได้ยากด้วย
นี่แหละครับ
อืม
มื้อนี้จะให้น้องสอนเพราะว่า อันไอ้นี่เป็นคนมันฝ่ายว่าไอ้ต้องเฮ็ดบ่ได้แท้มาจากพี่พร้อม
บ่ได้ยาก
เออ
พี่หัวหน้า
หมอลำหลายคณะครับ
แม่นบ่น้อง
แม่นครับเขามาหาหรือไอ้ส่งลูกส่งหลานมากก็มี
ครับ อืม
แต่ว่าเฮาก็ถือว่าเราดีใจด้วยยิ่งเฮาเป็นผู้น้อยเนาะสาวน้อยแพงเฮาก็เป็นผู้น้อยหรือเฮาจังลูกหลานหรือหนุ่มโจก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นเป็นเป็นรุ่นรุ่น generation ใหม่ที่แรก
แม่นแม่น
นะครับแล้วก็อุ้ยเพิ่นมาถามหมอลำใหญ่ๆมาถามว่าเฮ็ดจังได YouTube
อืม
หรือภาคีเครือข่ายที่หมอลำหลายๆคณะนี่นำโดยแม่นกจังซี่เพิ่นก็เวลาประชุมกันเอ้าสาวน้อยแนะนำแหน่แนะนำหมอลำคณะต่างๆอยู่ได้จังไดการใช้ใช้โซเชียลนี่เฮ็ดจังได๋สิเอาตัวรอดในในยุคนี้
ครับ แบบไหนเออ อืม
ในยุคนี้ก็คือใช้โซเชียล
โซเชียลเท่านั้น
ที่จะเผยแพร่ ถ้าอย่างนั้นคุณจะไปไม่สามารถไปแสดงที่กลางแจ้งได้
แม่น
ต้องโซเชียลเท่านั้นโซเชียลกับ Facebook
ผู้แรกเลยเนาะหล่ะเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดผู้แรก
ก็ถือว่าถ้าเป็นวงการหมอลำก็คือก็คือผู้แรกครับสาวน้อยเพชรแพง
ผู้แรก บ่บ่แม่นบ่แม่นว่าบ่แม่นวงการหมอลำนะทั้งหมดประเทศ
บ่ครับบ่ครับบ่บ่
ไอ้ ถ้าถ้าพูดเขาบ่มีผู้ใดเฮ็ดแบบเฮาเด้ล่ะทางภาคกลางอือ
กะกะเอาบ่บ่เปรียบเทียบอื่นเนี่ยก็เอาผมจะใช้แค่คำว่า
เออ
วงการหมอลำซะไป
อืม
บ่เป็นผู้แรกหรอกแต่ว่าหมายถึงว่าสำหรับเป็นผู้นำโซเชียลของวงการหมอลำเอาคำนี้มากกว่า
แม่น อืม
นะครับ
เอาบ้านเฮา
เดี๋ยวคนสิชิวเดี๋ยวสิว่าโอ้ยมึงสิว่ามึงคักเนาะมึงสินะบ่แม่นครับแต่ว่าคือตอนนี้คือคือด้วยคนติดตามครับคณะอื่นก็ประมาณหลักหมื่นหลักแสน
<laughs> อืม
ที่เขาเจ้ากำลังเริ่มเฮ็ดนะครับ
แม่นแม่น
แล้วก็กำลังบ่ได้กักพร้อมผู้ใดเข้ามาหาแนะนำแม่นตลอดแม่นเบิดนี่
อืม
ครับ
บอกวิธีการ
บอกครับอีกจังไดพอวีรพงษ์ก็สิมาหาว่าเขาวิทูลคำผุนหมู่นี่เพิ่นก็เว้าคือแรงบันดาลใจก็ถือว่าเฮาเฮาดีใจเฮาเป็นผู้น้อย
อ๋อ แม่น เนาะ
ครับ
แม่นอ้ายก็อ้ายก็ได้เฮ็ด YouTube ก็ญ้อนญ้อนน้องญ้อนปอยฝ้ายเพราะอ้ายเป็นคนที่คิดอิหยังล่ะ
มาฮอดหม้องแล้วมื้อนี้บ่ยาก
เออ ฮอดหม้องเลยไอ้ครับพี่น้องคอยติดตามกันไปเด้อฮะ
มื้อนั้นเห็นบ่โทรถามมื้อนั้นมื้อวันปล่อยไฟผมว่าคือบ่มาหา
ฝนมันตก
อิหยังสิบ่
อ้ายอยากไปนำอีแม่มาเฮือน
ครับ
อีแม่มาเฮือนว่าสิไปหาอั่นน้องไลฟ์สดอ้ายเบิ่งขนาดอันไลฟ์สดซื่อๆคนป๊าดเข้าไปโอ้เป็นตาม่วนแท้
มันเพจถูกปิดกั้นซื่อเดะปกตินี่จะไล่ขึ้นทุกเที่ยนี่ฉันไปพ้อไอ้ปล่อยไฟหรือฉันแม่นแมวล่าเขาเหรอแค่แลหรือฮอดมื้องานนี่มันประมาณหมื่นอัปตลอดเดะเลิกรายการคนเบิ่ง
อืม
สามสี่ แสนจังซี้นะ
อืม
ครับแต่ว่าตอนนี้คือเพจมันปิดกั้นเพราะมันมีช่วงนึงผมขายกาแฟเลย
อ๋อ
ขายกาแฟ
อืม
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็พี่น้องก็เบิ่งคือเก่านั่นล่ะ
ๆเมตตา
ก็มีผู้แจ้งการปิดกั้นก็คือมันสิมีปิ้งขึ้นมาบางคนก็แจ้งเตือนบางคนก็บ่แจ้งเตือน
อืม
บางคนเองค้นหาเอาก็จังพ้อจังซี้บ่ฮู้ว่าไล่เวลาใดบ่ฮู้ว่าไล่ยามใดจังซี้
<laughs> เออ
ครับเดี๋ยวเราจะนี้เดี๋ยวสิไลฟ์สดออกช่องหลักอยู่
จ้ะ อ่าโอเคครับ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอกันตอนไลฟ์สดก็ได้ครับ
อีกจักหน่อยก็สิไปซ้อมบัดนี้
จ้ะเดี๋ยวไปสอบกันครับผม
ซ้อมซ้อม
เดี๋ยวพอกันครับพี่น้องครับผมสวัสดีครั
ครับสวัสดีคร
ั
บ
บ